คุณแม่ลูกสามหุ่นเซี๊ยะ เบนซ์พรชิตา
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
ทำเอาโซเชียลร้อนระอุเลยนะคะ แทบลุกเป็นไฟกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับการปรากฏตัวพร้อมกับลุคใหม่ของแม่ลูกสามดีกรีนางเอกอย่างเบนซ์พรชิตาค่ะทำให้หลายๆคนนะคะรวมไปถึงแฟนคลับและคนในวงการบันเทิง ต้องร้องว่าว้าวไปตามๆกันค่ะ ไม่เพียงแค่ลุคการแต่งตัวจัดเต็มความแซ่บคืนวงการอีกครั้งนะคะ แต่แม่เบนซ์เนี่ยเลือกชุดเดรสสีแดง เพื่อยกกระชับความเผ็ดร้อนให้ดูเซ็กซี่ อวดหุ่นเซี๊ยะเต็ม 10 ให้100ไปเลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าไม่น่าเชื่อค่ะว่านี่คือหุ่นของคุณแม่ลูกสามก็ทำให้หลายๆคนนะคะ อดไม่ไหวที่จะโฟกัสที่สรีระของแม่เบนซ์ในวัยอายุ 43 ปี นอกจากจะฟิตและเฟิร์มสุดๆแล้ว สัดส่วนโค้งเว้าเนี่ยเป็นอะไรที่เซี๊ยะและเปรี้ยวมากๆค่ะ และณจุดนี้นะคะทำให้บรรยากาศในช่องคอมเมนต์เนี่ยคึกคักเต็มไปด้วยความอวยยศของแฟนๆค่ะ และบอกเลยว่าที่แม่เบนซ์สวยเซี๊ยะกลับมาหุ่นเฟิร์มแบบนี้ได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย เพราะแม่เบนซ์เนี่ยมีตัวช่วยพิเศษ หากใครนะคะอยากรู้ว่าแม่เบนซ์เนี่ยมีตัวช่วยอะไร แอดมินจะทิ้ง IG ของแม่เบนซ์ไว้ให้ทางด้านล่าง แล้วพวกเราก็เข้าไปส่องกันค่ะ ต้องบอกเลยว่าเป็นหุ่นคุณแม่ลูกสามที่แอดมินเองก็ยังอิจฉาเลยค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เศร้าเศร้าเศร้ารักเราเขามีปีกบิน เราไม่รู้ทำไง เจ็บใจเลยได้แต่กิน เจ็บใจเลยได้แต่กิน กินจุบจิบ กินจุบจิบ กินจุบกินจิบ กินจุบจิบ ส้มตำปูเค็มยังเต็มครกเลย ปูนึ่งเอ้ยถ้ามี
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset